สวัสดีครับ วันนี้ในนามหมึกน้อยพาเที่ยวนะครับ ก็จะพามาเที่ยวที่ barrow alaska USA นะครับ แบโรเป็นเมืองที่เป็นเกาะนะครับ ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของขั้วโลกเหนือของสหรัฐอเมริกา หรือที่ชาวอเมริกาเรียกกันว่า Top of the World นะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงประมาณเที่ยงวันนะครับ ในช่วง winter เดือนธันวาคมนะครับ ตอนนี้ weather บรรยากาศก็จะลบประมาณ 16 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่บนรถนะครับ ถ่ายคลิปอยู่บนรถครับเมือง barrow alaska ก็เป็นที่ใฝ่ฝันโดยเฉพาะของคนอเมริกันก็อยากจะมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งแล้วมาถ่ายภาพชมวิวทิวทัศน์ ซึ่งก็เมืองแบโรนี่ถ้าหน้าหนาวก็ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวนะครับ แล้วก็ในช่วง summer นี่ก็ยังหนาวอยู่นะครับ ถือว่ายังหนาวอยู่ ไม่เคยเกิน 50 องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เพราะนั้น barrow alaska ก็ถือว่าเป็นเมืองหนาวนะครับ อยู่บนเกาะนะครับ เป็นเมืองที่เป็นเกาะนะครับ สุดขั้วโลกเหนือของ USA ครับในนามหมึกน้อยพาเที่ยว ก็จะโชว์ภาพวิดีโอแบบมือยังไม่ฉมังหรือมือยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ เพราะเป็นมือถือเล็กๆ ขนาดเล็กของเก่าๆนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนนะครับที่ใช้สัญจรไปมาไป hospital highway นะครับ แต่ไฮเวย์ที่นี่ความไวก็แค่ 35 ไมล์ speed นะครับ 35 ไมล์ for hour นะครับ เนี่ยถนนไปโรงพยาบาลนะครับ ถนนที่นี่ก็ไม่ได้ลาดยางไม่ได้เทคอนกรีตนะครับ เมื่อก่อนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่เทคอนกรีตทำไมไม่ลาดยางเหมือนบ้านเรา ก็ปรากฏว่าถ้าลาดยางหรือเทคอนกรีตแล้ว ตอน snow เยอะๆใช้รถเกรด เกรดแล้วก็คอนกรีตหรือยางมะตอยอะไรก็จะพังเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นถนนดินปนทรายปนกรวดนะครับ ถ้า snow ตกมาก็รถเกรดรถแทรกเตอร์ก็จะไถอยู่ทุกชั่วโมงนะครับสำหรับคนสัญจรไปมา ครับ barrow alaska ก็มีประชากรอาศัยอยู่ เป็นชน เอสกิโมเป็นชนพื้นเมืองเอสกิโมนะครับ เป็นชนพื้นเมืองเอสกิโม นะครับมีประชากรประมาณ 5,000 คน ประมาณหลังพันหลังคาเรือน นะครับ ก็ได้มาทำงานอยู่ที่นี่เป็นเวลา2 ปี 2 ปีแล้วครับตอนนี้ก็ ทำงานไปติดกลัวโควิดไปนะครับตอนแรกๆประชาชนที่นี่แม้กระทั่งหมอพยาบาลนะครับก็ไม่ยอม ใส่หน้ากาก อนามัยไม่ใส่ ป้องกันตัวเพราะว่าก็เหมือนอย่างที่ว่าแหละครับขึ้นอยู่กับผู้นำผู้นำไม่เชื่อลูกน้องก็ไม่เชื่อด้วย เสรีภาพนะครับเสรีภาพสิทธิมันสิทธิส่วนตัวแต่ตอนนี้เห็นทางแบโร่นี่จำนวนคนประมาณ 5,000 คนก็ติดโควิดประมาณ 200 กว่าคนแล้วครับ ก็ ต้องกลัวกันหน่อยแล้วครับตอนนี้แม้แต่โรงเรียนนะครับมีโรงเรียน ทุกโรงเรียนก็ปิดหมดครับตั้งแต่เดือนมีนา ต้นปีมาแล้วนะครับ ครับชนเอสกิโมนะครับก็เป็น ชนพื้นเมืองที่มีประเพณีนะครับในการล่าปลาวาฬทุกปีนะครับ การล่าปลาวาฬทุกปีเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่อยากจะมา ดูการล่าปลาวาฬ แล้วการล่าปลาวาฬก็ลงไป ในท้องทะเลนะครับแต่ช่วงนี้ ท้องทะเลก็ปิดนะครับหมายความว่าหิมะที่ตกลงมาก็กลายเป็นน้ำแข็ง เป็นชายทะเลที่เต็มไปด้วยหิมะน้ำแข็งไม่สามารถที่จะลงไปได้ นะครับ ในช่วงเดือนปลายเดือนกันยาถึงเดือน ตุลาทั้งเดือนนะครับทางรัฐบาลอนุญาต นะครับ ในช่วงเดือน ครับปีนี้ ก็ <coughs> ปลายเดือนกันยายนนะครับ ก็ ชายทะเลก็เป็นหิมะนิดหน่อยนะครับยังไม่มากยังเห็น ชายทะเลสามารถนำเรือลงไปได้นะครับ บรรดานักล่าทั้งหลายพี่น้องประชาชนของชาวเอสกิโมก็ทำพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้ตามประเพณีนะครับแล้วก็นักล่าก็ลงไป หาปลาวาฬ นะครับในท้องทะเลลึก นักล่าแต่ละปีก็มีการ training นะครับประมาณ30คนส่วนมากก็จะเป็นผู้ชาย วัยกำลังฉกรรจ์นะครับแล้วก็มีหอกมีมีด แล้วก็ อาวุธปืนนะครับที่จะทำการล่านะครับไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนอาจจะบอกเป็นฉมวกเป็นหอกแต่เดี๋ยวนี้ก็คงจะมีอาวุธปืนผสมดินไปด้วยผสมดินปืนไปด้วยนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ในแต่ละปีครับในแต่ละปีทางรัฐบาล ก็จะออกกฎ นะครับ การล่าปลาวาฬนั้นไม่ให้เกิน20 ตัวต่อปี นะครับ ปีนี้นักล่าทั้งหลายก็ได้ออกทะเลไปล่าปลาวาฬ ตั้งแต่ปลายเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคม นะครับ สำหรับภาพที่เห็นนั้นก็เป็นภาพเรือ เก่าๆนะครับ แล้วก็ เห็นภาพ โครงกระดูกของหัวปลาวาฬนะครับในส่วนหัวส่วนกราม ของปากนะครับ หลังจากที่ไล่ล่ามาเรียบร้อยแล้วก็ชำแหละชำตัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ชำระล้างแล้วก็เอามาโครงกระดูกส่วนหัวนะก็ใหญ่นะครับตัวใหญ่ขนาดไหนครับท่านดูเลยครับนะ ก็เป็นโครงกระดูกทางส่วนหัวของปลาวาฬก็เอามาประดับไว้ ตามชายฝั่ง ตามฝั่งทะเลนี่ถือจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสูงสุด ของขั้วโลกเหนือของสหรัฐอเมริกานะครับครับอันนี้ก็เป็นภาพของ Top of the World Hotel นะครับที่ตั้งอยู่จุดเหนือสูงสุดของสหรัฐอเมริกานะครับ barrow alaska นะครับ ก็ครับต่อไปก็เชิญชม การล่าปลาวาฬการแล่ปลาวาฬแล้วก็ ตั้ง ส่วนหัวของปลาวาฬไว้ตามสถานที่สำคัญสำคัญ ต่างๆนะครับ เอาขอแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ